โอ้โห ไอ้ต้อม นี่งานเหรอเนี่ยกูจอดไหนได้เนี่ย เกินไปปะวะต้อม
จริงๆ วันนี้งานใหญ่มาก เรามางานอุปสมบทของเพื่อนพรเทพคมพลนะครับ จริงๆ อยากจะบอกว่างานไม่ใหญ่เลย แต่อยากให้ทุกคนได้ดูว่าไม่ใหญ่จริง ๆ นะครับ เดี๋ยววันนี้พาไปดูกันนะครับ
ทำบนพอดีนะคะ ได้นะ
ไม่ใหญ่จริง ๆ
งานใหญ่ไหมวันนี้
ใหญ่กูเขิน
พูด
กูเขิน
เร็วเร็ว
อะไรพูดว่า
พูดว่างานใหญ่ไหมวันนี้
ใหญ่ กูเห็นแววว่ามันจะใหญ่มาตั้งแต่ไฟและไฟ
อ๋อ
ตั้งแต่
กูอะคิดว่ามันไม่ใหญ่ขนาดนั้นเว้ยจนกูมาเจอไอ้เนี่ยไอ้ธนวันเนี่ยกูรู้เลยใหญ่แน่นอน
ถนนมิตรภาพ กูบอกต้นลำและน้องๆงานสายฝนน่ะจัดที่องค์การบริหารส่วนตำบล
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ริมเหนือน่ะ
มากันกี่โต๊ะล่ะ
ได้ feel แบบทะเลทราย
เราออกขอนอกๆได้ป่ะ เราจะได้ปลาเป้าด้วย วันนี้เดี๋ยวเราจะมาโชว์ความแม่นที่สุดใน 8 ลูกอ่ะ1คนอาจจะปาถูกได้แค่ 2 ลูก แต่เราจะทำให้ดูว่าการปาแล้วโดน 8 ลูกเลยทำให้ดูทำยังไงนะ ไม่พูดมากเลย เดี๋ยวจะปาให้ดู
อ้าว
ดูไว้แล้วจำแล้วก็ไปทำตามซะ ลงมานิดหน่อยแต่เราจะคำนวณเวลาละ มันลม อาจจะเหนื่อยขับรถวันนี้มาไกล มึงเห็นเวลามันเริ่มมาแล้วเครื่องอ่ะ นี่ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ โหดปะล่ะ เป็นไงล่ะ ห้าลูกนี้ได้อะไรไหมแม่
ไม่ค่ะมันชุดหนูมันแค่
โอ้บ่ได้อะไรเหรอ ได้5จาก8ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ของมาตรฐานหรือเปล่า
นี่นะ
น้องครับสุดยอดเลยนะครับท่านผู้มีเกียรติพี่น้องที่เคารพครับวันนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับจากท่านผู้มีเกียรติและพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านได้ขึ้นมามอบคล้องพวงมาลัย กันทั้งหมดทุกคนแต่ก็เป็นไปไม่ได้
ก็สวัสดีแขกทุกท่านก็ขอบคุณทุกท่านที่มาช่วยงานนี้ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ขอบคุณเพื่อนๆที่มาขอบคุณพี่ป้าน้าอาทุกคนที่มาครับ ขอบคุณครับ
โอ้เสียงนี้นะครับเป็นเสียงพลังบุญสำคัญเลยนะครับอาจจะได้บวชละ วันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้เช้าพี่น้องครับ ในเวลา 8:30 น.นะครับก็จะได้แห่นาคไปยังพัทธสีมาวัดท่าวัว
เมื่อกี้วัดใจปะ
ฮะ
ใต้ตรงหน้าบันไดวัดใจอยู่นะ
วัดใจอยู่บวชไหมวะบวชไหมวะ ต้อมโต๊ะข้างหน้านี่คือโต๊ะพวกกูปะวะ ไอ้ตรงเนี้ยโต๊ะพวกมึง เอาเหรอ ไอ้ที่จองไว้เนี่ย ได้ในโต๊ะใครอ่ะ ไม่รู้กูยังงงว่าพวกมึงมานั่งนี่ได้ไงเนี่ย
เขาบอกว่าซ้ายเลยซ้ายเลยแล้วเขาบอกนั่งตรงนี้เลย
อันนี้คืออะไรนะ ไปเราไปรับ ไปแล้วอะไรกับแดนเซอร์ ทำอะไรกับแดนเซอร์บ้าง พวกกูแตกตังค์ไอ้โบทตามเนี่ย กูรออยู่กูรอ เหมือนกันเบียร์เป็นของเจ้าภาพอ่ะ แต่เขาน่าจะไม่รู้ว่าที่จำนวนอ่ะ มันพอดี คือ กูก็เลยแบบเอ้ยไอ้ตรงนี้มันไม่โอเคอ่ะมันแบบ
แต่เหมือนมันมีพวกเศษหญ้าอะไรมีถัง เหรอเศษหญ้า
เขาให้อะไรมาวะ อ๋อ
ให้ติปน้องเขาหน่อย
เดี๋ยวเอาติ๊บนี้ไปให้น้องเขาอีกทีนึง เดี๋ยวเอาติ๊บนี้ไปให้น้องเขาอีกทีนึงนะ
เธอหัวนมเธอมีค่า20หรอ ค่าหัวนมเธอ20หรอ
กูไปรับงานมาแล้ว
วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานต้อมมากๆนะครับ ต้อมอ่ะเดี๋ยวเราพูดแทนต้อมเลยก็ได้นะเพราะว่าต้อมรู้สึกว่ายินดีปิติมากๆแล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่กินได้คุ้มสุดๆล่ะ
ขอเสียงอาจารย์นัท
เราอ่ะ ชอบมากนะที่ทุก
ฟังแล้วก็ชื่นใจ ทุย อะไรวะเนี่ย
กูบอกแล้วตอนหน้าขึ้นเวทีน่าจะพูดแค่ว่าขอบคุณครับ
ดีใจมากๆวันนี้เจอเพื่อนๆกันก็เห็นหลายๆอย่างก็ดีใจที่จะเจอเพื่อนๆอีกทีในหลายๆปี เดี๋ยวพรุ่งนี้บวชใหม่
ใช่ พรุ่งนี้บวชใหม่เลยเหรอพรุ่งนี้ โจทย์ก็คือนาคต้องให้พรเป็นภาษาบาลีด้วยนาคได้มีการเตรียมตัวเรื่องภาษาบาลียังไงบ้างครับ
ยังท่องไม่ได้เลยครับ
นาคมีโปรแกรมลิปซิงค์ยังไงบ้างครับ
ซิง เดี๋ยวจะพรุ่งนี้จะลิปซิงเอา
พรุ่งนี้เดี๋ยวนาคจะลิปซิงค์เอาเพราะว่านาคจำบท ภาษาบาลีไม่ได้แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะช่วยกันท่องแทนนาคถูกไหมฮะ
ไม่ถูกนักพูดแล้วก็ยื่นมัน ขอเสียงโยมหน่อย อาตมารักโยม
ไม่ใช่ ขอจับหน่อย
ขอผมจับขอผมทัช
ดีนะแค่จับ
อยู่แล้วทะลึ่งเบเบ